สวัสดีครับชาว Crazy Paradise นะครับวันนี้ เรา จะมา ลองติดตั้งไม่ใช่ลองน่าจะติดตั้งเลยสปอตไลท์จริงๆตั้งแต่ซื้อ Z400 มาก็อยากติดสปอตไลท์เนาะแต่ว่า ส่วนใหญ่สปอตไลท์มันต้องติดกับอะไรนะ เขาเรียก crash bar crash bar ตอนแรกก็อยากจะติด crash bar ก่อนแล้วก็ติดสปอตไลท์เนาะแต่คราวนี้ผมยังหา crash bar ที่แบบโดนใจไม่ได้คือ มันมีเยอะแหละต่างคนก็ต่างชอบนะแต่ผมยังหาดีไซน์ที่ผมชอบไม่ได้และอีกอย่างหนึ่ง มันดูสำหรับผมมันดูเทอะทะไม่ค่อยชอบ ก็เลยเดี๋ยวนี้จะมาติดสปอตไลท์โดยที่ไม่ใช้ crash bar แหละ ก็อาจจะเป็นตัว เหล็กต่อยื่นออกมาจากหัวน็อตนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันผมจะใช้รุ่นนี้นะครับใช้ตัวนี้ ซื้อมาจากเว็บช้อปปิ้งออนไลน์เนี่ยไอ้ทั้งส้มทั้งฟ้าแหละมีเหมือนกัน เนี่ยตัวนี้ มันก็จะ ต่อออกมาอย่างนี้เนาะมันก็ดูไม่เทอะทะ มีน็อตให้สองเบอร์เบอร์8กับเบอร์10เบอร์8เบอร์10น็อตกันคลายอะไรเงี้ยนะต่อหนึ่งชุดเนาะ แล้วก็ ส่วน สปอตไลท์ จริงๆเห็นเขาดราม่ากันเยอะเรื่องเปิดกลางวันกลางอะไรเราก็ใช้ในที่ที่สมควรใช้แล้วกัน เราก็คงรู้ว่า แบบไหนที่เราไม่ชอบเราก็คงคนอื่นก็คงไม่ชอบเราก็จะเปิดเฉพาะจำเป็นแหละนะผมก็ออกทริปกลางคืนไม่บ่อยแต่ถ้าเกิดกลับบ้านอาจจะติดมืดหน่อยอะไรเงี้ย ก็ได้ดูสภาพถนนอะไรก็โอเคอยู่ผมเลยใช้ ของ motowolf นะครับ เพราะว่ามันมีหลากหลายราคามากที่แบบถูกไปเลย หลัก200-300อะไรก็มีแล้วก็ที่แพงไปเลย 2-3 พันในนั้นผมก็ไม่ไหว ก็ motowolf ตัวนี้ข้างละนะครับมีทั้งแบบขายเป็นข้างเป็นคู่ ข้างตกประมาณ500ถึง600 บาทนะครับแล้วแต่ว่าช่วงไหนของร้านไหนด้วยอะไรเงี้ยเราคงบอกราคาเน้นๆไม่ได้ อันนี้ครับเปิดกล่องมาดูกัน ของ motowolf ก็จะมี นี่ครับตัวสปอตไลท์นะครับอันนี้ผมเลือกแบบตัว6หลอด มันมี6หลอดกับ9หลอด9หลอดจะใหญ่กว่าเป็น LED นะครับ แล้วก็มีขายึดแล้วก็เป็น สายก็เป็นปลั๊กกันน้ำนะครับตามมาตรฐานของ สปอตไลท์แล้วก็มี สายพ่วงนะครับไปจับกับสายไฟอย่างนี้โอเคคลิปล็อกดูดีคลิปล็อกดูดี งานก็ดูดีนะครับมาตรฐาน motowolf ค่อนข้างจะ โอเคสำหรับงานอลูมิเนียมงานพวกนี้ แล้วก็มีตัวรอง เพจยางตัวประกอบนะครับแล้วก็มีน็อตมาให้ มีหกเหลี่ยมตัวหนึ่งก็คือ ในชุดมาตรฐานทั่วไปนะครับผมก็ซื้อมา2อันตอนแรกจะติดข้างเดียวมันดูแปลกๆก็เลยซื้อ2อัน ก็เลยไม่ได้ซื้อแบบเป็นคู่ซื้อมาเป็นอย่างละอันนะส่วนสายไฟนะครับ สายไฟผมเลือกตอนนี้ก็มาดูชุดสายไฟที่ผมใช้นะครับผมเลือกตัวนี้นะครับ เป็นชุดสายไฟเดี๋ยวเขาว่าผมซื้อร้านไหนมาแล้วกันนะเขาในส่งในเนี่ยเขาให้ดู ก็จะประกอบด้วย ชุดนี้มันราคาอยู่ประมาณ400เล้ง450ถึง500 บาทประมาณนี้ก็เลยช่วง ก็มันจะมีปลั๊กกันน้ำเหมือนกัน มีปลั๊กกันน้ำซึ่งน่าจะเข้ากับ motowolf ได้แหละเดี๋ยวเรามาดูกันตอนต่อเนาะ แล้วก็มี cable tie มาให้ถือว่าละเอียดนะครับถือว่าละเอียด แล้วก็ ตัวชุดสายไฟนะครับ มีสวิตช์จะมี3แบบมีแบบผมเลือกแบบ off on นะครับแล้วก็จะมีแบบที่มีไฟอะไรเงี้ยลองเข้าไปดูกันนะครับถ้าเกิดสนใจ แล้วก็มีฟิวส์มีตัว tap ตัวนี้เอาไว้ tap กับสายไฟนะครับ คือ สายไฟชุดนี้เท่าที่ผมอ่านก็คือใช้จุดต่อ3จุดก็คือ มีสายเนี่ยนะครับบวกลบ บวกลบนี่ต่อจากแบตเตอรี่นะครับบวกลบนี่ต่อจากแบตเตอรี่ แล้วก็สายที่ ก็เข้ารีเลย์เข้าอะไรตามระบบนะครับผมก็ไม่เก่งเรื่องระบบไฟหรอกแต่ว่าไอ้นี่มันค่อนข้างสำเร็จรูป ส่วนนี้ก็ไป tap กับสายที่ออกมาจากสวิตช์กุญแจนะครับที่ไปไฟหน้าสายบวกนะครับไฟหน้าหรือไฟหลังนี่ครับเอามาใช้ เขาบอกว่าติดตั้งแค่3จุดนี้แล้วก็มีรีเลย์นะครับทุกอย่างก็ควบคุมผ่านรีเลย์ตัวนี้ซึ่งเขาต่อมาให้เรียบร้อยแล้วผมไม่มีความสามารถในการต่อเอง ลองมาดู เดี๋ยวมาดูกันว่าติดตั้งยังไงก็คงต้องเริ่มจากไอ้นี่นะครับก็เดี๋ยวใส่น็อตตัวนี้เปลี่ยนน็อตตัวนี้มาเป็นขายึด แล้วอาจจะต้องเปิดชุดสีด้านซ้ายขวานะครับเปิดชุดสีซ้ายขวาแล้วก็หาจุดยึดรีเลย์ แล้วก็ทั่วไปนะครับก็แบตเตอรี่ของรถรุ่นไหนก็มัน ติดตั้งเหมือนกันทุกรุ่นเลยครับส่วนตัวของ Z400 อยู่ตรงนี้นะครับสายไฟ ลืมบอกไปสายไฟชุดนี้เขาเคลมมาว่าของเขายาว2.50 เมตรนะครับสามารถใช้ได้มอเตอร์ไซค์หลากหลายรุ่นนะครับแทบจะทุกรุ่น โอเค เดี๋ยวเป็น part ของคุณจุพจน์ละผมรื้อไม่เป็นให้ผมรื้อพังแน่นอนมาดูนะครับว่าติดตั้งแล้วเป็นยังไงนะครับในสไตล์ติดสปอตไลท์ที่ไม่ได้ติดกับ crash bar นะครับดูว่ามัน บางคนอาจจะชอบก็ได้แนวแบบ clean แนวแบบ clean clean ไม่ได้มี accessory เยอะอะไรอย่างนี้นะครับมาทำกัน นะครับมาเริ่มกันเลยนะครับก็เริ่มจากการเปิด ชุดสีข้างนะครับก็ต้องเอาชิ้นนี้นะครับของZ400เขาเช็ด ชิ้นด้านข้างนี้ออกทั้งชิ้นนะครับจะได้ง่ายในการ เรียงสายไฟก็ ขั้นตอนก็ปกติทั่วไปครับก็ขันน็อตออกให้หมดนะครับ ขันน็อตไล่ๆไปแล้วก็ใจเย็นๆนะครับเวลาดึงชุดสีออกอาจจะหักอะไรได้ ก็นี่ก็ เอาน็อตนี้ออกนะครับมันเขากำลังดำเนินการอยู่ ก็จะเป็นค่อยๆเอาออกนะครับมันจะเป็นลูกยางอะไรเนี่ยครับ
เป็นพุกเป็นสลักอย่างนี้
โอเค
ระวังแหวนพลาสติกหายนะ
โอเค เอาถอด ก็ระวังนะครับมันจะมีแหวนพลาสติกแหวนอะไรก็เก็บไว้นะครับจะได้สมบูรณ์กลับทันเข้าไปชุดสีจะได้ไม่เสียนะครับจริงๆ
โอ้ย
โอเค นี่นะครับก็เปิดแล้วก็ service นะครับ ดูของผมสำหรับน้ำหล่อเย็นก็ ร่อยหรอเดี๋ยวเติมนะครับ นี่ครับก็เปิดอย่างนี้เหมือนกันสองข้างนะครับจะได้จับสายไฟง่ายนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูกันต่อ
หาจุด ใส่รีเลย์นะครับเพื่อน
ครับ ตอนนี้ก็ที่สายไฟมานะครับเปิดรถข้างๆก็หาที่เก็บรีเลย์นะครับว่าจะเก็บตรงไหนวัดสายไฟนะครับคือค่อนข้างสะดวกครับสายไฟชุดนี้
ๆมาเทียบดู แปะไหนนะ
มันมี LR แต่ว่าเดี๋ยวแค่เราหาจุดยึดรีเลย์นะครับแล้วก็หาที่แท็บสาย โอเค เดี๋ยวเราหาเจอแล้วแต่จะบอกนะครับว่าคันนี้เรา ติดตั้งตรงไหนบ้างนะครับ เอาครับเพื่อนๆสำหรับตอนนี้ก็เรามาติดตั้ง ดวงไฟนะครับดวงไฟสปอตไลท์เราติดตั้งฝั่งนี้นะครับมันจะผมอย่างที่บอกผมไม่ค่อยชอบไอ้ crash bar อะไรนั่นเท่าไหร่ผมก็เลยติดตรงนี้ นี่ก็ ไม่มีอะไรมากแล้วก็ติดตามอุปกรณ์มาตรฐานที่ให้มาในกล่อง แต่ว่าพอติดเสร็จแล้วเนี่ย ตรงนี้เวลาไล่น็อตอ่ะก็ให้ไล่หน้าหลังไปพร้อมๆกันนะครับให้มันดึงไปพร้อมๆกัน แต่สำหรับของใครที่ จุดยึดอ่ะมันใหญ่กว่านี้หรือว่าแปรงยึดอ่ะในชุดของหลอดไฟอ่ะเขาจะมีน็อตมาให้2เบอร์นะครับ มันจะมีตัวน็อตตัวยาวนี่อีกเบอร์หนึ่ง แต่ของเราใช้ตัวสั้น แล้วก็มันจะมีลูกยางรองนะครับมียางรองให้ข้างบนล่างเนี่ยครับติดตั้งง่ายแล้วก็
อืม
ดูจากปลั๊กแล้วนะครับปลั๊กที่มากับสายของชุดไฟสายไฟชุดนี้เนาะกับของ motowolf เนี่ยมันเป็นรุ่นเดียวกันสามารถ connect กันได้เลยไม่ต้องใช้ตัวพัดเสริม
อืม
ที่เขาให้มานะครับค่อนข้างดีเดี๋ยวผมแคปหน้าจอ ร้านผมซื้อตัวเนี้ย ให้แล้วกันนะครับท้ายคลิปนะครับผมโอเคก็มานั่งไล่ติดตั้งเดี๋ยวมาดูตอนต่อไฟว่าเป็นยังไงนะครับ
คันนู้นใส่ได้ไหมครับ
ได้พี่
ได้อะเออ ไม่เอาดีกว่าเราไม่ได้ขับกลางคืน
<laughs> จริงๆเราก็ไม่ค่อยได้ขับกลางคืนนอกจากว่าเรากลับมาจากข้างนอกแล้วเราจะถึงบ้านมืดแค่นั้นแหละส่วนใหญ่รถติด
โอเคครับ
โอเคครับเดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไป เอาละครับเพื่อนๆต่อไปเราก็จะจ้ำสายไฟนะครับ คือเอาดูตรงนี้ก่อนไอ้ สวิตช์อะเราติดตั้งตรงนี้สวิตช์เราอยู่ตรงนี้เนาะ แล้วก็ ตัวรีเลย์เราติดตั้งอยู่ในนี้นะครับรีเลย์เราไว้ใน
ในนี้ ใต้เบาะ
ใต้เบาะนะครับเพราะว่ามันหาจุดยึดไม่ได้มันจะ cable tie ไว้ใต้เบาะ แล้วก็ฟิวนะครับฟิวกับเนี่ยก็คือจ้ำเข้ากับขั้วบวกขั้วลบนะครับตรงนี้ และจุดต่อสายอีกจุดหนึ่งก็คือไอจุด ที่มาแทบกับ สายไฟที่ออกจากสวิตช์ไปไฟหน้าหรือไฟท้ายนะครับเราเลือกไฟท้ายเพราะเราหาเจอง่ายกว่านะครับนี่ครับ ก็จะเป็นตัวแถบอย่างนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรติดตั้งง่ายนะครับหาสายไฟให้เจอนะครับแล้วก็ คล้องเข้าไปนะครับทำเหมือน ปลั๊กไฟการไฟฟ้านะครับ <laughs> แล้วก็ใส่เข้าไปนี่นะครับ ใส่เข้าไป พื้นที่แคบนิดนึง ใส่เข้าไปแล้วก็กดตัวนี้เข้าไปนะครับ โอเค โอเค นี่นะครับ แล้วก็อาจจะต้องใช้ เทปภาษาไฟพันหน่อย นี่ครับก็จะ ต่อเข้าไปอย่างนี้นะครับ โอเค มาดูไอตัว ไล่สายกัน ก็ เราติดตั้งไฟนะครับก็ ปลั๊กไฟก็ตรงรุ่นนะครับเดี๋ยวก็เสียบต่อได้เลยแล้วก็จะเก็บสายเข้าไปในเฟรมนะครับ ก็อันนี้แล้วแต่สะดวกนะครับมัดให้เรียบร้อยของรถแต่ละรุ่นเนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาจำสายอันนี้คงไม่ต้องนั่นหรอกครับ แดงแดงต่อบวกดำต่อลบนะครับโอเค ที่ขั้วเบ็ด เดี๋ยวมาดูกันว่าเสร็จแล้ว เปิดเป็นยังไงนะครับใช้งานสะดวกไหมมาดูกันครับ เอาละครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับก็เก็บสายไว้ใน เฟรม ผมก็ค่อนข้างเรียบร้อยนะแบบนี้ค่อนข้างจะเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จ้ำไฟหมดทุกจุดแล้วนะครับ จ้ำไฟหมดทุกจุดแต่จะมีสายที่ เทปไฟจากไอ้ไฟหลังไป ถึงตัวรีเลย์อาจจะสั้นไปนิดแต่ว่าก็ใช้ได้ไม่มีปัญหาอะไร จริงๆถ้าเกิดนั่นก็เทปตรงอื่นที่มันใกล้กว่านั้นก็ได้แต่ผม มองว่ามันหายากก็เลย เทปจากข้างหลังมานะครับ เนี่ยก็สองข้างนะครับเรียบร้อยนี่ไฟสองข้างนะครับ balance กันอย่างนี้นะครับ ไม่ได้ออกนอกตัวรถเยอะนะครับ นี่ฝั่งหนึ่งนะครับก็เก็บสายอย่างนี้เหมือนกัน ค่อนข้างเรียบร้อย สวิตช์ติดตั้งตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาประกอบ ชุดสีแล้วมาดูกันว่า จบงานแล้ว ทรงมันเป็นยังไงนะครับแล้วเราเปิดดู มาดูนะครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่ก็ซ้ายขวาอย่างที่เราเห็นเมื่อกี้ประกอบ ชุดสีแฟริ่งกลับหมดแล้วนะครับส่วนไอ้ตั้งไฟ กดลงพื้นเลยคงต้องตั้งกลางคืน แต่ว่าเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะจบวิธีติดตั้งแค่นี้นะครับแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวว่ากลางคืนมันสว่างขนาดไหนครับสำหรับไอ้เจ้า motowolf ตัว LED 6 เม็ดเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูนะครับ ก็ตอนนี้มันผ่านสวิตช์กุญแจถ้าไม่เปิดสวิตช์ไม่เปิดสวิตช์กุญแจมันจะเปิดไม่ติดนะครับ ป้องกันการแบบเปิดไฟทิ้งได้อยู่ นี่นะครับ สว่างค่อนข้างมากนะครับก็กลางวันก็ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเปิดนะครับกลางคืน ก็เปิดเฉพาะที่ที่แบบควรเปิดนะครับอันนี้บอกเลยเพราะว่าผมเองก็ไม่เคยชอบไอ้แสงที่มันแยงตาของสปอตไลท์รถเดี๋ยวนี้เหมือนกัน บางวันก็กลางวันมาแบบสว่างโร่ไม่ไหวนะครับผม โอเคนะครับ ถ้าเกิดชอบฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ช่อง บ้านๆอย่างพวกเราบ้างนะครับทำกันไปเรื่อยๆว่างๆก็ทำนะครับ โอเคนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ